เอาละครับทุกคนสวัสดีด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ For The King นะฮะ เออ ต่อจาก อี พี ที่แล้วกันไปเลยนะครับ เรากำลังจะไปเดินทางไปเอาธนูนะครับ ได้มีธนูแรงๆยิงเขาสักที ลุยเลยแล้วกัน ส่วนเพื่อนก็ standby อยู่แถวนี้ก่อนนะครับ เก็บเวลไป แลมโบ้มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีบ่อน้ำไม่ test skill ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้เลียกลับมาเอาแล้วกัน ช่วงนี้ได้ยังไม่ได้สู้อะไรครับ อ่ะ โรเซ่เรา อุ้ยโดนดัก อีกแล้วเหรอ บ้าน quest อันเก่ายังไม่ได้ทำเลย ใจเย็นๆลูกพี่ อ่า ได้มาแล้วครับ ผมว่าไปคนเดียวไม่ไหวว่ะ มอนขวางทางเต็มเลยครับ อาจจะย่องผ่านไปได้นะ เดี๋ยวลองดูด้วยกัน มาทางนี้ครับ อันนี้มา โอ้โห สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ทำไมน้อยจัง ไม่มีอะไรเกิด โอ้โห มีโอกาสตายด้วย skip turn สามสิบสามเปอร์ ไม่เป็นไรครับ ชีวิตคือความเสี่ยง เอื้อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างเซ็งเลยอันนี้ โอ้โห ไอหน้า rune อันนี้ต้องให้โรเซ่มาทำว่ะ โรเซ่พลังดวงตาเยอะสุดนะครับ อันนี้เหมือนกับว่าพวกของใช้อัปเกรดนะครับ แล้วก็การ service น่าจะราคาขึ้นด้วยมั้ง ลองเข้าไปดูซิ อ้าว ซื้อไปดูดได้แล้วครับ จัดไปเลยหนึ่งอัน แล้วก็นี่ไง มีของใหม่มาขายนะครับ Magic Star วันนี้ อุ้ย น่าซื้อเนี่ย มีหอกด้วย quest board ก็ยังไม่มีอัปเดต อันเก่ายังไม่ได้ทำ โรเซ่ sneak ไปได้ไหม แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เออ sneak ไปได้อยู่ครับ ปึ๊บ เจออีกหนึ่ง ย่องผ่านไป โอ้โห ไม่ผ่าน สามตัว เดี๋ยวแป๊บนึง หนีได้อยู่ เออ หนีได้ครับ โอ้ sneak ไม่ผ่านเฉยเลย แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ มารอบนี้ต้อง sneak ผ่าน เฮ้ย fail เยอะอ่ะ เดี๋ยว เกินไปปะเนี่ย โอ้โห ใส่รอบหน้าต้องใช้โฟกัสแล้วว่ะ โคตรเสียเวลาเวลา sneak ไม่ผ่านสองรอบ เอ้า ไปได้ แต่มันไม่ผ่านอ่ะดิ ไปมัน retreat อย่างเดียวปะวะ นี่ไงไม่มีให้ sneak ไม่มีประโยชน์อะไรเลยปะโถ อย่างเซ็งเลยนี้ อันนี้อะไรเนี่ย quest นี่ไงได้แล้วไม้เท้า ของเดิม วิแรงขึ้นมาหนึ่งเอง แต่อันเดิมท่าเดิมน่าจะดีกว่านะ มี skill หมู่นะครับ แล้วก็มี stun ด้วย อ่า วนใหม่วิ Chaos กำลังจะมาแล้วอะมาเก็บอันนี้ก่อน นี่บวกสอง movement นี่มีมอนขวางเราแล้วทุกคน เรามาเอาธนูได้อย่างสบายใจ เย้ ได้แล้วธนูสีม่วง สุดยอดไปเลย นะ งั้นเรามาลงดันนี่ว่ะ จะได้เรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ อุ้ย ไม่ใช่เหรอ สู้กันสองคน มอนเลเวลสี่ ลองดูไหม เนี่ยสู้ไหวนะ ตัวเดียวเอง โอ้โห แต่มันเป็นตัวแบบอีเวนต์นี่หว่า อ๋อ นี่ไง สู้ไหวปะเนี่ย เฟอร์กัส เดอะแมด โอ้เลือดหกสิบแปด <laughs> เลือดโคตรเยอะ น่าจะไหวอยู่นะ นี่แน่ เฮ้ย หลบได้ สบาย แลมโบ้ จัดการ เฮ้ย มันหลบเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องตี perfect อย่างเดียวถึงจะโดนด้วยครับ อุ้ยมันขโมยตังเราสี่สิบสามบาทเลยนะหาโคตรยาก มันจะหนีปะเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> โดนขโมยตังไปสี่สิบสามบาทแล้วมันก็หนีไป อ๋อเราก็กลับมาสู้ใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่ามันจะไปนะนี่มันจะไปแล้วจะหมดเวลาแล้วครับงี้ต้องสตันว่ะเดี๋ยว ขอลองอีกสักรอบหนึ่ง นะเผื่อจะโดนขโมยอีกสักตัว <laughs> มันกันสตันด้วยครับ โอ้โห ยากเลยอย่างนี้ โอ้โหแล้วมันไม่ perfect โคตรยาก เนี่ยมันจะขโมยตังค์เยอะหนาคือมันไม่ stun นะครับ พอไม่ stun มันก็หยุดไม่ได้ไง เนี่ยทุบโดนอยู่แต่ว่ามัน มันต้อง perfect ตลอดอะ นี่แน่ เออ ขอ perfect อีกหนึ่งทีเท่านั้น เรียบร้อย บังอาจมาขโมยตังเราอย่างนั้นหรือ นี่ได้คืนมาครับ ก็ แชร์กันไปอุ้ยนี่หมวกใหม่โคตรดีเลย บวก luck ตั้งเจ็ดแน่ บวกเงินด้วยครับบวกหลบอ่า แลมโบ้ยังไม่มีหมวกใส่เหรอหมวกนี้เป็นแค่ costume ที่เลือกมาตอนแรกสินะโอเค ให้แลมโบ้ใส่ไปครับ <laughs> เดี๋ยวนะใส่แล้วไม่เข้าเลยว่ะ โคตรตลกดูดิโคตรตลก <laughs> ใส่แล้วโคตรตลกเลยครับนะมีพ่อค้าโผล่มาไปดูซะหน่อย มีอะไรขายเปล่าครับ ไม่มีเลยไม่มีอะไรน่าซื้อเลยซื้อใบยาสูบไปสักใบหนึ่งกัน นะเงินจะหมดเหลือสี่สิบบาทอุ้ย ได้เลเวลเลยเหรออันนี้ อันนี้ random คำสาป สู้ ตายมีโอกาสได้ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ พี นะครับมากสุด ไป โอ้โห ไม่สำเร็จเลยต้อง fight เลเวลห้าเนี่ย หนีได้ไหมหนี เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสู้นี่ผมต้องตีสี่ทีอ่ะมันก็ตายอ่ะไม่ใช่ผมจะตีสองทีสองทีอยู่เนี่ยไหววะลองดูกัน อือสิบหก ดูก่อนว่ามันตีแรงหรือเปล่า โอ้ยมันใช้ท่าเหมือนจะเป็นติดแข็งนะครับแต่ว่า ผมน่าจะมี skill ป้องกันอยู่ อือ perfect หน่อยดิเพื่อน เออนั่นแหละตีสองที เฮ้ย ดูดเลือด <laughs> ตายไปเลยครับโอ้โหมันตีแรงมากอะสามสิบแปดอะ โคตรแรงเลย ใช้โฟกัสแล้วกันนะ เออ นี่แน่ โอ้โห เสียท่าเลยครับ โคตรอย่างเซ็ง สู้สองคน มอนเลเวลสี่ มา ลองดู โอ้โห สู้โจมตีไม่สำเร็จ โดนหวดก่อนหนึ่งที่ เอื้อสิบห้า โคตรแรง อุ้ย ติด debuff ลดค่า luck ครับ ไหนลองธนูใหม่สิ นี่แน่ หู ดอกเดียว หน้าหงายไปเลย <laughs> กระเด็นตัวแตกติดกำแพงเลยครับ โคตรโหดอันนี้สุดจริง โอ้โห แล้ว debuff อยู่โคตรอยู่ติดตัวเลยเหรอ ไปทำ quest level ห้า ลุย เลือดเท่าไหร่เนี่ย อะคิดเจลลี่ มา เพื่อนไม่มานะครับ มาไม่ได้ เลือดเจ็ดสิบสอง โอ้ my god เรามีธนูเทพอยู่ นี่แน่ ยิงไป ยิงอีกทีนึง เอื้อ จะตายแล้ว ขอเบาๆ เฮ้ย หลบได้ สวยเลยอันนี้ หน้าแตกไปอย่างนี้ ตูม โอ้โห เคออจะมาแล้วครับ ยังไม่ได้ไปทำ quest เลย ได้มาหนึ่งอัน key นี่ key มาด้วย อ่าตะกี้เราเคลียร์ quest พอดีนะครับ โดนซุ่มโจมตีอีกแล้ว แต่เรามาสองคนนะ อุ้ยยิงไม่โดนเฉย เอ้า ธนูแตก เฮ้ย เอ้า โอ้โห อุตส่าห์เก็บมา ยิงได้สองตาแตก อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ถามจริง อะไรคือการที่ยิงธนูแล้วโดนบล็อกแล้วธนูแตกวะ งง คุณงงเหมือนผมไหมครับ เออ ถ้าเกิดโดนมอนตีแล้วเรายกธนูกาด แล้วธนูแตกก็ยังพอเข้าใจแหละ อันนี้เราเอาธนูไปยิงง้างแรงไว้เงี้ยเหรอ <laughs> โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ธนูแตกเฉยแล้วพอใส่ธนูกากาอีกแล้ว โอ้โห แรงได้ไม่ยังไม่ทันสะใจเลย ยังไม่ทันหายสะใจเลยครับ กลับต้องกลับมากากอีกแล้ว โอ้สากะว่าจะเอาไปเคลียร์ไอ้ตัวนี้ซะหน่อยเถอะ ไอ้ไม้ไอ้ไม้หลอดเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย มาอีกแล้ว โอ้โห อะไรของแกวะเนี่ย มันยังไงเนี่ยฮะ มันหิวโหยมากนักหรือไง โอ้โห เราสู้ตัวตัวด้วยนะ เราจะตายแล้วดิ อย่าพึ่ง ทุบทีเดียวไม่ตายด้วย โอ้โห หนี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามจริง โอ้โห ไม่ติด แม่งตันไม่ได้ ตาย โดนล็อก เอื้อ โอ้โห เลือดเหลือสอง เกือบตาย ถ้างั้นก็ ตายไปซะนี่แน่ใช้เต็นท์นอนได้ไหมเอากินยาธรรมดากันนะเออเต็นท์รู้เฮ้ยตะกี้กดเพิ่งคือกดใช้เลยเหรอ แล้วผมกินยาทำไมอีกวะเนี่ยงง อะไรครับเนี่ยโอ้โห ก็คือออกจากแคมป์อ๋อพอตั้งแคมป์ปุ๊บแคมป์ก็จะอยู่ตรงนี้เก้า เก้า turn เงี้ยเหรอ แล้วเราก็สามารถเดินมาพักได้ ถ้าพักก็จะฟื้นเลือดนอนไปก่อนแล้วกันเพื่อนไปใช้เต็นท์ได้ไหม อุ้ยได้ อ๋อโอเค เอาไว้เดินทางไกลๆนะครับจะได้ไม่ต้องกลับมาเติมเลือดอะไรเงี้ยอันนี้คืออะไรวะเก็บอ่ะ ลองดู อ๋อเพิ่มโฟกัสโอเครู้เรื่องเราไปซื้อเรือดีกว่าครับ ล่องเรือก่อนเรือสี่สิบบาทพอไปใกล้ๆ <laughs> เรียกปาร์ตี้มา อุ้ยทำไมมาได้แค่สองคนเนี่ยหรือว่าคนนั้นมันอยู่ไกลไป เป็นไปได้นะ อยู่ไกลไปใช่ไหม นี่ไงโอเคอันนี้เรียกปาร์ตี้ไปได้อ่า ลุย quest quest ไปทำ <laughs> ลุยดันอุ้ยมี อีเวนต์อะไรอีกไม่รู้โอ้โห ยิงใครก่อนดีเนี่ยยิงไอ้ปลาปลากระเป้าตรงกลางแล้วกันนะ โหเสียดายธนูอ่ะ คือแบบใช้ แตกไวเกิน ยังไม่ทันได้ บู๊อะไรเท่าไหร่เลยครับ นี่ก็ ulti หมูไปใช้ไปเลยโฟกงโฟกัส นี่แน่ โอ้โหไม่ยอม perfect ให้ด้วย โอ้โห หัวที่ยี่สิบ ถามจริง พวกพี่จะรุนแรงไปไหนเนี่ย นี่แน่ stun ไป เดี๋ยวตัวเดียว เอ้าตะกี้มันติด stun ไม่ใช่เหรอวะ มันหายมาตีเราเร็วเกินนะ เออรู้ว่า stun เกมนี้มันไม่ข้าม turn วะ ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แต่ว่าน้องนี่จะตายแล้ว <laughs> น้องโรเซ่ เอ้ยน้องเลีย เลียจะตายแล้ว โอ้มอนเลือดเยอะๆทั้งนั้นเลยฮะ อันนี้ต้อง perfect shot โอ้โหเดินมาถีบหน้าอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ตีแรงแท้ จะตายแล้วครับ ตั้ม อือหือ perfect ก็ไม่ได้โอ้โห เออหลบได้สวยอยู่ skill อะไรวะเนี่ยกิกิโอ้โหไม่คิเลย ไม่ทะลุเกาะด้วยโอ้โห หัวใจกู <laughs> หัวใจหายอีกแล้ว เดี๋ยวขอยิงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยชุบ นี่ยิงตัวนี้ นี่แน่ ตัวแตกไปซะ อี อืม มอนตีโคตรแรง ฮิวไป เออ ไป ลุย เจอหีบสมบัติแล้วครับ ใช้อันนี้ส่องดูก่อนไหม เอ๊ะ มีมิกหรือเปล่า ส่องแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสดงว่าไม่ใช่มีมิก อุ้ย อันนี้ดาบ ใช้ ค่า skill talent ในการโจมตีครับ บวกห้าหลบหลีก สิบห้าคิ แล้วก็ damage กับพวกที่มีเกราะ เฮ้ย ลองใส่ดู เราไม่ใช้ละเวท เราใช้อันนี้แทนครับ เอ่อ มีแลมโบ้อีกคนนะที่ใช้ได้ แต่ผมว่าอาวุธแลมโบ้มันดีอยู่แล้วไง มีกระโดดทุบติด stun หมู่ด้วยนะครับ งั้นอันนี้ใส่แล้วกันนะ ลองเปลี่ยนจากสายเวทมาเป็นสายดาบดูบ้าง ดาบโจรสลัด ไป ได้อะไรเนี่ย ไข่มุก ได้เงิน ยี่สิบสี่ บาท ใช้ในการต่อสู้ เหมือนกับรักษาคำสาปนะครับ แล้วก็ฟื้นโฟกัสทั้งหมด เฮ้ย ธนูใหม่มาเลย เออ ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับ สาม strength อ่า แลมโบ้ใส่พอดีเลย สวย เฮ้ย คุ้มอยู่เนี่ย เฮ้ย ดันในทะเลมันของดีเนี่ย ดีกว่าไอ้ข้างบนนะผมว่า ข้างบนแลไม่ค่อยได้ของอะไรเลยครับ สู้คนเดียวเหรอ Ancient Quarry นะครับ เป็น quest พิเศษอะ ดูดิ อ๋อ ไอตัวนี้ไง ตัวในไทม์ไลน์เนี่ยเลย ที่ยังจะโผล่มา มันชื่อเดียมอสนะครับ โอ้ my god มี skill เพิ่มหลบหลีกด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนยิงแบบอย่างรุนแรงนะ เล็งหัวอะไรเงี้ย ลองใช้ดูแล้วกัน อ่า ใส่สองโฟกัสไปเลย มอนมันโหด นี่แน่ยี่สิบห้าเองอ่ะ โอ้โห คือเกาะมันหนา แล้วก็อันนี้มีเอ้ย อันนี้ทะลุเกาะ นี่ไง คิดถูกแล้วที่เปลี่ยนมาเป็นสายดาบ นี่ใช้โฟกัสไปหนึ่ง นี่แน่ ตีทะลุเกาะ เข้าไปยี่สิบเก้า อันนี้ก็จัดการมา ลัมโบ้ ตูม โอ้โห ผ่านอย่างง่ายดาย เรียบร้อย level up ด้วยครับ สวยเลยอันนี้ แชร์เงินกันไป อุ้ย หมวกใหม่ บวกสี่ armor บวกเลือดสิบห้านะครับ แต่ผมว่าของเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะ งั้นให้ ดี อาร์ ใส่แล้วกันนะครับ เพราะว่าหมวก เลียนี่กระจอกสุดเลยตอนนี้ ใส่ไป <laughs> กลายเป็นเหมือนแต่ง costume อะตอนนี้ เต็นท์เรายังอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเติมโฟกัสครับ มาลุยถ้ำนี้ต่อได้นะครับไป ลงถ้ำรัวๆ เข้าไปเลยเลเวลห้า นี่แน่อุ้ยเจอนักดนตรีโจรสลัดด้วยโคตรเท่เลยอันนี้ ใจท่านี้แล้วกันครับ ยิงไป สวยเลยโอ้ยติดขี้ทีเดียวตาย <laughs> โคตรแรง เอ่อพวกเกาะหนาๆนี่เดี๋ยวให้ เลียจัดการครับ มันก็หนาทั้งสองตัวเลยนะ เอาไอ้ปูนี่ก่อนแล้วกัน นี่แน่เจาะเกาะไปครับ ตีนี้ก่อนแลมโบ้ กระโดดทุบหน้าไป ชึกโอ้โหยิงไม่ค่อยเข้าครับ ติดเกราะ นี่ ให้เลียจัดการนี่แน่ โคตรโหด อืมยิงนักเวทแล้วกันครับ โอ้โห ยิงไม่โดน <laughs> ตาถั่วอย่างเงี้ย สายฟ้าเออโอ้โหโดนทุกตัวเลยว่ะ ติด debuff ทุกตัวซะด้วยอือ เกินไปอันนี้ โอ้ เหมือนติด skill นี้แล้วมันจะ ไม่ perfect นะครับเป็นอัมพาตไป โอ้มอนตีแรงมากเลยว่ะตีแรงจริงอันนี้ โอ้โห ทั้งทั้งไฟช็อตทั้ง หนาวเหน็บเยือกแข็งอะไรนะ <laughs> อันอะไรนักหนาครับเนี่ย โอเค ติดสักทีอื้อ ไม่ติด หลบได้ซะงั้น สวยเลย เออ perfect shot ไป ติด bleeding ซะด้วย นี่ เรียบร้อยครับเจ้ากอลัมลงไปนอน โอ้โห กว่าจะผ่าน ยี่สิบเก้า เอ็กซ์ พี บวกสองหลบหลีก ให้โรเซ่กินไปแล้วกัน ได้พลิ้วๆอ่าใส่อันนี้มาใช้ skill หน่อย เออ party heal ไปลุยต่อครับ เฮ้ยเจอบ่อน้ำอือหือ คงต้องให้ให้เลียดื่มแล้วกันนะ เฮ้ย <laughs> ไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียวโอ้โหเกินไป กะว่าเพิ่มสักสิบก็ยังดีนะตะกี้ สุดจริงว่ะนี้ ไม่ได้อะไรเลย เปิดไปครับ ขอของแจ่มๆ เงินยี่สิบสี่บาท อันนี้โรเซ่ยังไม่มีครับให้โรเซ่ใส่ไป อุ้ยคาถาใหม่ แต่ผมว่าดาบดีแล้วว่ะ เจาะเกาะได้ด้วยนะครับ เก็บมาไว้แล้วกัน อะไรครับเนี่ย search ไป เออ ได้ของ ป้องกัน skill ขโมย ค่อยดีเท่าไหร่เลยเก็บไปขายแล้วกัน โอ้ได้อันเดียวเนี่ยนะ ไม่แจ่มเลย ขายของกันครับ ลองเบา ขายไป ไม่ได้ใช้ pickaxe ไม่ได้ใช้แล้วครับ ขายไป โล่ไม่ได้ใช้ โอเค แลมโบ้ซื้อ ไปแดงได้ครับ dragon ไป จัดไป เย้ หมดตูด เดี๋ยวสามสิบบาท ไปนอนพัก นี่พักโรงแรม เติมเลือดนะ โรเซ่มาเคลียร์อันนี้สักหน่อยสิ อันนี้หน้า rune ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ใช้โฟกัสไป สวย ปั๊บ เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นรองเท้า โอ้ ก็ดีกว่าอันเดิมนะ ก็ใส่ไปกัน ได้เสื้อนี้เอามาไว้ขายแล้วกันครับ โดนดักอีกแล้วทำไมขยันดักเหลือเกิน ซุ่มโจมตีไป โอ้โห ไม่ติดด้วย เอื้อ โอ้โห เองมาตัวเดียวทำไมเองเก่งเหลือเกินเนี่ย เก่งเหลือเกิน เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่นี้ ยิงมัน สวย เอื้อ <laughs> แลมโบ้เพิ่งนอนตะกี้เองครับ เลือดหายไปสามสิบ นอนต่อเลยแล้วกัน <laughs> นอนต่อเลยแล้วกัน แลมโบ้ด้วย แลมโบ้บอกนอนต่อเลยแล้วกัน มาคุยย่าสักหน่อย โอ้โห โอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ไม่คุยแล้วครับ กลับบ้าน <laughs> ต้องให้ ต้องให้เรียมาครับ มาใช้ความฉลาด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใช้โฟกัสไปเลยแล้วกันนะ อุ้ยใช้ได้อันเดียวอ่ะ อ๋อ นี่ไงใช้ได้อีก แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จัดไป เออ โอ้โห เป็นดาบที่ดีนะเนี่ย ถือโล่ได้ด้วยครับ ถือว่าแจ่มเลย อันนี้มีกี่ตัวเนี่ย โอ้ มีสาม เดี๋ยวเราให้โรเซ่เป็นตัวเปิดแล้วกันนะ ดักตีไป ปึ๊บ เออ สำเร็จ มาหลอด มา เจอกันหน่อย โรเซ่ยิงไม้หลอดไปเลยครับ เพราะว่าตัวอื่นมีเกาะ ใช้โฟกัสหนึ่งอัน เออ มีเพื่อนช่วยบัฟให้อีกหนึ่งที สวยอยู่ เออ หลบได้ อุ้ย ได้ยิงอีกหนึ่งที ไม่ตายนะเนี่ย ต้องใช้ skill นี้ อุ้ย สวยเลย นี่แน่ ติด cri โชว์การหันหลังยิงไปหนึ่งที อันนี้มีเกาะ ตีตัวนี้แล้วกัน มีเกาะทั้งคู่นะครับ นี่แน่ ทะลุเกาะไป สตันเหรอ เฮ้ย หลบได้ อันนี้คือแบบ พวกเรากำลังโชว์เทพ มัน perfect ทุกคนเลยเว้ย สุดยอดจริง แต่ที่หาได้ยาก อ้าว ไม่น่าชม <laughs> ยังดีนะที่ตาย เออ มันไม่แทงให้มันตายตายไป โธ่เอื้อยี่สิบเนี่ย ติดตันด้วย นี่แน่ ตายไปดี อุ้ย คีออสมาสองรอบติดเลยเหรอ มาแบบถี่ๆรัวๆ รองเท้าบวก strength ให้ Rambo ใส่แล้วกันนะครับ ลบ speed อ่าเดี๋ยวดิวได้อีกหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน <laughs> เหลืออีกหนึ่งที่ที่ต้องไป มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอเค อยู่ที่เรือ นะ เปิดหีบ ได้อะไรเอ่ย ได้เงินสิบหกบาท ได้เหล้าหนึ่งอันเฮ้ย ได้เกาะ เกาะอะไรไม่รู้ เฮ้ย อันนี้ของดี อ่ะ วันใหม่แล้วครับทุกคน โอเคครับ ก็ อี พี นี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เราก็ลงดัน แล้วก็ทำ quest ผ่านไปแล้ว quest หนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่ง quest เท่านั้นเราก็จะได้ไปต่อนะครับ ก็คือมาตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี หน้านะครับ อุ้ย อันนี้นกอะไรเนี่ย ไม่เคยสู้เลย เดี๋ยวไว้ไปลองสู้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม โย่